ยมทูตจับผิดตัว ตายครั้งแรกพบชายสี่คนมารับ ตายครั้งที่สองพบยมบาล ในระยะที่ข้าพเจ้าฟื้นและตายไปใหม่นี้ คือฟื้นตอนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา และตายไปใหม่ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ตลอดทางเดินที่ไปนั้นข้าพเจ้าอยู่ตรงกลาง มีคนขนาบข้างสองคน และอยู่หน้าสองคน หลังหนึ่งคน เดินมาพักใหญ่จึงมาพบโต๊ะตั้ง ตายครั้งแรกพบชายสี่คนมารับ วันนั้นเป็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ข้าพเจ้าได้ไปทำกิจวัตรประจำวันของข้าพเจ้า คือเป็นครูน้อยประจำโรงเรียนประชาบาล ตำบลสามโก้สี คือวัดมงคลธรรมนิมิตร อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองตามปกติ แต่วันนั้นเป็นวันที่ข้าพเจ้ารู้สึกเกียจคร้าน ไม่มีกำลังใจที่จะสอนเด็ก และประกอบกับความง่วงผิดปกติ ซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ได้ไปอดนอนที่ไหนมา แต่เป็นเพราะเหตุใดไม่ทราบ ทำให้ข้าพเจ้าง่วงอยากจะหลับอยู่เสมอ ในวันนั้นเลยเป็นเหตุให้จิตใจของข้าพเจ้าไม่เป็นปกติ แต่ข้าพเจ้าก็จำทนสอนต่อไป จนเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ซึ่งเป็นเวลาเลิกทำการสอน พอปล่อยเด็กกลับบ้าน ข้าพเจ้าก็เดินมาบ้าน ซึ่งห่างจากโรงเรียนประมาณสามเส้นเศษ ข้าพเจ้ามาถึงบ้านก็เริ่มผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว และปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน คือหุงข้าวกวาดบ้านถูบ้าน และอาบน้ำตนเองและบุตร เมื่อเสร็จงานบ้านแล้วข้าพเจ้าก็นำเสื่อมาปู และนอนเล่นกับบุตรสองคน ในขณะนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเศษ ต่อมาข้าพเจ้าหลับไปเมื่อไหร่ไม่ทราบ มารู้สึกตัวอีกที เมื่อตัวข้าพเจ้าเอง มายืนอยู่ใต้ร่มไม้ มีร่มมะพร้าวขนุนมองดูสวยงามมาก มะพร้าวและขนุนกำลังมีผลดก แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบ ว่าที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ใด ข้าพเจ้ามองดูไปรอบๆตัวของข้าพเจ้า บังเอิญสายตาของข้าพเจ้าก็มองไปพบกับถนนสายหนึ่ง ยาวเหยียดไปข้างหน้า ด้วยความอยากรู้ ข้าพเจ้ายกเท้าจะเดินไปเที่ยวถนนสายนั้น แต่ยังมิทันที่เท้าของข้าพเจ้าจะถูกกับถนน ข้าพเจ้าก็ต้องสะดุ้ง เพราะได้ยินเสียงพูดแต่เสียงดังเหลือเกิน ดังคล้ายตวาด เสียงดังนั้นมาจากข้างหน้าของข้าพเจ้าว่า อ๋อ บุญชู เหมาะเลย มาเถิด นายให้มารับถึงเวลาแล้ว ข้าพเจ้าได้ยินดังนั้นก็บอกเขาว่า ไม่ไปหรอก พร้อมกับพระออกวิ่งทันที แต่ชายทั้งสี่คนมารับก็เดินตาม และพูดว่า ถึงเวลาแล้วไม่ไปไม่ได้ ข้าพเจ้าก็หันไปบอกเขาว่า ลุงไปบอกกับนายเถิดว่าฉันผลัดไปก่อนฉันยังไม่ไปหรอก แต่เขาก็ตอบมาอีกทีผลัดกับข้าไม่ได้เองต้องไปผลัดเอง เมื่อหมดทางเลี่ยงข้าพเจ้าจึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้นต้องคอยก่อนฉันต้องไปบอกคนทางบ้านเสียก่อนเพราะที่มาเที่ยวนี้ไม่มีใครรู้ แล้วข้าพเจ้าก็เดินมาหน้าบ้าน และเดินเข้ารั้วบ้านขึ้นบันไดไป ก็พบว่าบนบ้านสว่างไปด้วยตะเกียงเจ้าพายุ และมีชาวบ้านมานั่งกันอยู่เต็มบ้านพร้อมทางร้องไห้ข้าพเจ้าขึ้นบันไดได้ก็พระวิ่งจากตกบันได ไปหาสามีของข้าพเจ้าซึ่งนั่งอยู่ข้างๆหมอ ข้าพเจ้าเสียหลักสะดุดชายเสื่อล้มลงไป เมื่อข้าพเจ้าลุกขึ้นมา ชาวบ้านใกล้เคียงที่มานั่งอยู่บนบ้าน ข้างๆข้าพเจ้านั้น ต่างพากันถอยหลังหนีไปรวมกันอยู่หน้าครัวหมด และก็ต่างชิงถามกันว่าครูฟื้นแล้วหรือครูไม่ตายหรือ ครูไม่ได้หลอกพวกฉันใช่ไหม ข้าพเจ้าก็บอกพวกนั้นว่า อย่ากลัวฉันเลย แต่ฉันอยากจะพูดอะไรด้วยสักหน่อยแล้วก็จะต้องไป เพราะเขามารับฉันแล้วฉันอยู่ไม่ได้ ฉันยังไม่อยากตาย ขอผลัดเขาเขาไม่ยอม เขาบอกให้ไปผลัดกับยมบาลเอง ฉันจึงจะต้องไป และฉันขอร้องด้วยทุกๆคนว่า ขอให้เก็บศพฉันไว้สามวันก่อน ถ้าไม่กลับหมายความว่าเขาไม่ยอมจึงค่อยจัดการเผา พอได้ยินเสียงสุนัขหอนขึ้น และข้าพเจ้าได้ยินเสียงเรียกข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงบอกว่าโนนเขาเร่งมาแล้วฉันไปละ ลาก่อนทุกๆคน นายเจกที่เป็นหมอแก่จึงเอาธูปเทียนมาให้ข้าพเจ้า และบอกพระอรหังพระอรหังตอนนี้ข้าพเจ้าเกือบจะหมดสติแล้วรับคำพระอรหังได้สองครั้งก็หมดสติวูบไป มารู้สึกตัวว่าตัวของข้าพเจ้าเอง ได้มาเดินอยู่บนถนนสายนั้นเสียแล้ว การตายครั้งที่สองพบยมบาล ในระยะที่ข้าพเจ้าฟื้นและตายไปใหม่นี้ คือฟื้นตอนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา และตายไปประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ตลอดทางที่เดินไปนั้นข้าพเจ้าอยู่ตรงกลาง มีคนขนาบข้างสองคน และอยู่หน้าสองคนหลังหนึ่งคน เดินมาพักใหญ่ จึงมาพบโต๊ะตั้งอยู่ข้างทางเดิน มีอาหารหลายชนิดตั้งอยู่บนโต๊ะ มีเหล้าข้าวหมูไก่ขนมจีนน้ำยาและขนมอีกหลายชนิด คนทั้งสี่ตรงไปที่โต๊ะและเรียกข้าพเจ้าว่า บุญชูยังไม่ได้กินข้าวมากินเสียสิ ข้าพเจ้าก็ตรงเข้าไปกินกับเขา เมื่ออิ่มแล้วก็ถามเขาว่าของของใครนี่เรามากินของของเขาไม่ว่าเอาหรือ คนที่มีท่าทีว่าเป็นหัวหน้าบอกข้าพเจ้าว่า ไม่มีใครว่าหรอกเพราะเส้นผีไว้อีกสองวันข้าจะกลับมาเอา ข้าพเจ้าถามเขาว่าบ้านใครเล่า เขาตอบว่าโน่นยังไงเล่าบ้านนางลำหัวตะพาน เขาทำบุญต่ออายุไว้อีกสองวัน ข้าจะมาเอาตัวไป ข้าพเจ้ามองตามมือก็เห็นบ้านหลังนี้อยู่ข้างๆบ้านหนึ่งมีลูกกรงสีเขียว ต่อจากบ้านนางลำมาอีกพักใหญ่ จึงพบขบวนคนยืนอยู่สองฟากถนน ต่างชัยโยโห่ร้องรับข้าพเจ้าและร้องบอกกันว่าพวกเรามาอีกคนแล้วโว้ย ข้าพเจ้าบอกกับเขาว่า ฉันไม่มาเป็นพวกแกหรอกนะ พวกนี้ส่วนมากไม่นุ่งผ้ากันเลย จากพวกนี้ไปก็ถึงสวนดอกไม้ใหญ่ ดอกนั้นสวยมากเป็นทองคำทั้งดอก ใบเป็นสีเขียวเป็นมันเหมือนมรกต ข้าพเจ้าตรงเข้าไปเก็บบ้างก็ถูกห้ามไม่ให้เก็บ เขาบอกว่าถ้ายังอยากจะกลับแล้วก็อย่าไปเก็บนะ ถ้าเก็บแล้วเองจะกลับไม่ได้ ข้าพเจ้าต้องเดินผ่านมาด้วยความเสียดาย ต่อจากนี้มีบ้านเล็กๆเป็นแถวๆ ข้าพเจ้ารู้สึกสงสัยเพราะน้อยบ้านนักที่จะมีสองถึงสามคน โดยมากบ้านละหนึ่งคน บางบ้านมีคนอยู่ใต้ถุนเต็มไปหมด ข้าพเจ้าถามก็ได้ความว่าที่บางบ้านมีคนอยู่มากบ้างน้อยบ้าง เกี่ยวกับทำบุญของแต่ละบุคคล บางคนทำบุญไว้ดีก็ได้อยู่บ้านสวยงาม บางคนร่วมกันทำบุญสร้างด้วยกันทำพร้อมกันก็ไปบิวบ้านเดียวกัน บางคนทำบุญแต่ก่อนที่จะทำว่าเขาเสียก่อน ทำโดยไม่ตั้งใจจะทำ ก็ไปอาศัยใต้ถุนเขาอยู่ ต่อจากบ้านที่มีเรียงรายไปอีกไกล เดินพักใหญ่ก็พบลานกว้างใหญ่ มีต้นไทรขนาดยี่สิบคนโอบ มีแท่นหินและโต๊ะหินอยู่โคนต้นไทร มีชายคนหนึ่งดำผมหยิกตาพองรูปร่างใหญ่โตนั่งอยู่บนแท่นหินนั้น ชายทั้งสี่และข้าพเจ้าเดินมาถึงตรงนี้ก็ถูกเรียกว่าเฮ้ย พามาตรงนี้สิ มาถามไถ่กันดูก่อน อีนี่ดื้อ เรียกไม่ค่อยจะมา ข้าพเจ้าและชายทั้งสี่ จึงเดินเข้าไปหยุดตรงหน้า พอข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นดู ก็รู้สึกดีใจว่า ยมบาลคนนี้รูปร่างเหมือนนายเชยสิงหมี ผู้ใหญ่บ้านที่ข้าพเจ้ารู้จัก จึงถามว่าอ้าว ตาเชยมาเมื่อไหร่เล่า แต่กลับถูกตวาดว่าเชยเชยอะไร เอ็งรู้จักข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำให้ข้าพเจ้าเงียบเสียงทันที แต่ก็ยังนึกสงสัย ว่ายมบาลนี่ถ้าไม่ใช่ชื่อเชย ทำไมรูปร่างจึงเหมือนผู้ใหญ่เชยจริงๆ คล้ายกับจะเป็นลูกฝาแฝดทีเดียว ทางด้านยมบาลตัวใหญ่ ข้าพเจ้าจะพูดกับยมบาลต้องแงนหน้าดู ข้าพเจ้ายืนอยู่ตรงหน้าคล้ายกับเอาลูกหนูไปยืนอยู่ตรงหน้าบัวตัวขึงๆทีเดียว เอ็งทำไมดื้อนัก ข้าให้คนไปรับยังวิ่งหนี ข้าพเจ้าตอบไป ฉันเป็นห่วงลูกเพราะลูกยังเล็กอยู่ คราวนี้ยมบาลสะดุ้งทันทีร้องว่าเอ้า พวกมึงทำไมไปทำระยำอย่างนี้เล่า ผิดตัวเสียแล้วล่ะ อีนั่นมันไม่มีลูกนี่วา เสร็จแล้วก็ไปพลิกบัญชีดู และบอกว่าอีคนนั้นชื่อบุญชูจิตทอง บ้านต้นโพหมู่หนึ่งจังหวัดสิงห์บุรี ตายเวลาตีหนึ่งครึ่งเป็นไข้ทับฤดูตาย อีนี่ตายตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นลมตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ละผิดตัว เอ็งจัดแจงเตรียมไปเอาอีคนนั้นมา เดินชมสภาพเมืองนรก พอสี่คนนั้นเตรียมตัวไป ยมบาลก็หันมาบอกกับข้าพเจ้าว่า จะดูอะไรก็ดูเสียประเดี๋ยวจะให้เขาเอากลับไปส่ง ข้าพเจ้าจึงเดินดู เห็นทนายความคนหนึ่งกำลังขึ้นต้นงิ้ว ต้นงิ้วนี่น่ากลัวมาก คือสูงแงนมองเห็นยอดลิบๆหนามไม่ยาว แต่พอขึ้นไปหนามยาวออกเองได้แทงทะลุท้องทะลุอกออกมา ตายอยู่กับน้ำ เขาก็เอาคีมเหล็กจับตรงเอว ดึงออกมาวางตรงโคนต้น เอาน้ำในโอ่งใหญ่มาราด แล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาอีกจะเลี่ยงไม่ได้ เพราะใต้ต้นก็มีทหารถือหอกคอยแทง ข้าพเจ้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นต้นงิ้ว ซึ่งข้าพเจ้ารู้จักชื่อม้วนจึงได้ถามเขาไปว่าเอ๊ะ ผู้หญิงก็ขึ้นต้นงิ้วด้วยหรือ เขาบอกว่าทำไมเล่ามันนอกใจผัว ไปเป็นชู้กับตาหอม ต่างขึ้นขึ้นลงลงอยู่เช่นนั้น ข้าพเจ้ายังได้พบชายอีกคนหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าเคยรู้จักชื่อนายเปลื้องจินดาวัฒน์ ถูกตัดนิ้วด้วนกุดหมด ถามได้ความว่าชอบยิงนกในวัดเสมอ บางคนก็เคยทุบหัวควาย ก็ถูกล่ามโซ่ และถูกเฉือนเนื้อเสียงร้องอู้อู้น่ากลัวมาก ข้าพเจ้ามองดูด้วยความหวาดเสียว พอข้าพเจ้าเดินดูต่อไป ก็ได้ยินเสียงยมบาลบอกขับข้าพเจ้าว่า หิวข้าวก็ไปกินซะสิของเราอยู่โน่น ข้าพเจ้าจึงเดินไปดูเห็นโต๊ะใหญ่ตัวหนึ่ง มีของเกือบเต็มมีขันใส่น้ำ ซึ่งข้าพเจ้าจำได้ ว่าขันลูกนี้ข้าพเจ้าเคยใส่ข้าวไปใส่บาตร ข้าวอย่างเต็มขัน และควันร้อนขึ้นฉุยๆทั้งๆที่ขันลูกนี้ข้าพเจ้าจำได้ว่า อยู่ที่บ้านของข้าพเจ้า หม้อแกงถ้วยชามถาดที่ข้าพเจ้าพบที่นี่ ก็ยังอยู่บ้านข้าพเจ้าทางนั้น นอกจากนี้ยังมีน้ำขวดตั้งโต๊ะ ข้าพเจ้าจึงถามเขาว่าเอ๊ะ ของฉันทำไมมีน้ำครึ่งขวดเท่านั้นเล่า และบางโต๊ะทำไมไม่มี เขาบอกว่าพวกมนุษย์ มันไปทำบุญมันเอาข้าวกับขนมไป มันไม่เอาน้ำมาทำบุญมันจึงต้องอดน้ำ ข้าพเจ้าได้ถามถึงวิธีทำบุญด้วยน้ำ ก็ได้ความว่า ให้เอาน้ำไปใส่ในขวดหรือขันที่ตั้งอยู่หน้าพระสงฆ์ เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วจึงกรวดน้ำแผ่กุศลออกไป น้ำที่นำไปใส่ขวดหรือขันนี่แหละจึงจะได้กินน้ำ ถ้ามิฉะนั้นจะไม่ได้กินน้ำ ข้าพเจ้าจึงบอกกับเขาว่าฉันได้กลับมา จะมาบอกพวกชาวบ้าน พบบัญชีคนตาย เมื่อข้าพเจ้าเดินออกมาตรงโต๊ะอาหาร ยมบาลก็โยนบัญชีมาให้ข้าพเจ้าดู ในบัญชีนั้นมีหนังสือตัวใหญ่ๆ แผ่นกระดาษใหญ่เท่ากับแผ่นกระดานดำ ที่สอนเด็ก ข้าพเจ้ามองดูมีชื่อคนมาก แต่ข้าพเจ้าก็พยายามจำ แต่คนที่ข้าพเจ้ารู้จัก จำมาได้ดังนี้คือ บุญชูจิตทอง ตีหนึ่งครึ่ง ค่ายทัพฤดู ห้ากุมภาพันธ์ เก้าห้า นางลำ เจ็ดกุมภาพันธ์ เก้าห้า นางฉายบุญวงศ์ สี่มีนาคม เก้าห้า นายแม่นทองสติ สี่กรกฎาคม เก้าห้า นายประดอดศรีสิงห์ อีกสองปี คือสี่กุมภาพันธ์ เก้าเจ็ด ข้าพเจ้าจะขอเปิดดูอีก แต่เขาไม่ยอมให้เปิด เขาบอกว่าเอ็งหมดสิทธิ์ที่จะเปิดแล้ว เอ็งเป็นคนใจบุญเปิดไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปเที่ยวบอกเขาหมด เมื่อก่อนนี้เอ็งเป็นคนทำบัญชีให้ข้า ข้าคิดถึงเอ็งอีกห้าปี ข้าจะให้ไปรับ เพราะเอ็งจะลำบากอีกมาก ข้าพเจ้าบอกว่าอีกห้าปีฉันไม่มาหรอกนะคะ ยมบาลหัวเราะและพูดว่า เอ็งอยากลำบากก็ตามใจเอ็ง แต่ถ้าเอ็งไม่มา เอ็งต้องบวชลูกให้ข้า ข้าก็จะไม่ไปรับเอ็ง แต่ว่าจะให้คาถาเอ็งไว้ป้องกันตัวบทหนึ่ง เอ็งพยายามท่องอยู่เสมอ อันตรายและความลำบากจะลดน้อยลงไป คาถานี้เองบอกให้กันไปทั่วๆ เอาบุญ เพราะต่อๆไปในเมืองมนุษย์จะยุ่งใหญ่ เอ็งคอยจำนะข้าจะบอกให้ ก่อนท่องต้องตั้งนะโมเสียก่อนนะ แล้วท่อง จะลงจากบ้านหรือจะนอน ท่องอยู่เสมอเสมอ จะคุ้มภัยเองได้ จำไว้นะ ปะโตเมตัง ปรชิวินัง สุกโตจุติ จิตะเมตะ นิพพานังสุกโตจุติ ข้าพเจ้าจำไว้ เพื่อนำมาบอกยังมนุษย์โลกต่อไป และก็เป็นที่น่าแปลกใจ ข้าพเจ้าได้ฟังเพียงครั้งเดียวก็จำได้ พบบุญชูตัวจริง และก็พอดีเขานำบุญชูจิตทองมา บุญชูคนนี้กับข้าพเจ้ารูปร่างเหมือนกันมาก ข้าพเจ้าได้ยินเสียงยมบาลดุบุญชูว่า เอ็งนี่จะตายแล้วยังจะก่อเวร ไปลักพุทราเข้ามากินและผิดสำแดงพุทราจึงตาย แล้วเขาก็สั่งให้ตีบุญชู ข้าพเจ้ารู้สึกกลัวจริงๆ เพราะการทรมานต่างๆของขุมนรกนี้ เป็นที่น่าหวาดเสียวมาก เมื่อบุญชูคนโน้นถูกตีด้วยหวาย ยมบาลก็สั่งให้ชายทั้งสี่นั้น นำข้าพเจ้ามาส่ง มาระหว่างทางชายคนหนึ่ง ซึ่งมีท่าทางคล้ายกับเป็นหัวหน้า ได้เตือนข้าพเจ้าอย่าลืมนะ อีกห้าปี เอ็งต้องบวชลูกให้ข้า ข้าพเจ้ารับคำ แต่แล้วข้าพเจ้าก็ต้องผละออกเดินทางจากแก เพราะเวลาแกพูด มีหนอนร่วงออกมาจากปากมาก จึงถามแกว่าลุงจ๋า ลุงชื่ออะไร ทำไมลุงจึงเป็นเช่นนี้ แกก็บอกว่าข้าชื่อเอื้อม คนดอนรัก คือคนในตำบลดอนรัก ไปถามดูเถิดมีคนรู้จักลูกข้าชื่อไอเจือ เมื่อก่อนข้าเลี้ยงช้าง ได้เงินค่าจ้างเดือนละตำลึง เงินเหลือข้าก็ซื้อเหล้ากิน ผลแห่งการกินเหล้านี่แหละ หนอนจึงกินปากข้า พอมาถึงบ้านข้าพเจ้าเข้าบ้านไม่ได้ เพราะล้อมสายสิญจน์และสัตว์ข้าวสารไว้จนกระทั่งลุงเอื้อม แกจับข้าพเจ้าเหวี่ยงโครมขึ้นมาบนบ้าน ทำให้บ้านไหวยวบ คนหนีกันหมด เหลือแต่ลูกสาวของข้าพเจ้าอายุได้สี่ปี นั่งอยู่ และก็ถามข้าพเจ้า แม่ไม่ตายหรือ พ่อบอกว่าไม่ตายหรอก จึงได้เรียกขึ้นมาบนบ้าน ข้าพเจ้ารู้สึกใจหาย เพราะตอนที่ฟื้นมานี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาห้านาทีเศษ และต่อลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกชาวบ้านและพระขอร้องให้ข้าพเจ้าเล่าให้ฟัง และข้าพเจ้าได้ถามถึงลุงเอื้อม ก็ได้ความว่าเป็นพี่ชายนายทันผู้ใหญ่บ้าน และตายไปประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว ผู้มีชื่ออยู่ในบัญชี ข้าพเจ้าก็นำมาเล่าให้ชาวบ้าน และพระฟังจนหมด และต่อมาเมื่อวันที่เจ็ดนางลำตาย วันที่สี่มีนาคมนางฉายตาย วันที่สี่กรกฎาคมนายแม่นตาย ต่อมาคนสุดท้ายนายประหลอดศรีสิงห์กำหนดอีกสองปี พอครบก็ตายพอดี แต่ก่อนตายแกไปเที่ยวขุดละลายหัวคะนาที่แกเคยรุกเขามาคืนให้เจ้าของหมด และต่อมาชายคนหนึ่งทางห้วยคันแหลม ได้สั่งลูกหลานไว้ หลังจากข้าพเจ้าฟื้นมาแล้วกูตายไปแล้วก็ มึงเอาขวานใส่ลงไปให้กูด้วย กูจะเอาขวานไปโค่นต้นงิ้ว พอตายเสร็จ ลูกหลานก็เอาขวานใส่ไปให้จริงๆ ต่อมาแกกลับมาเข้าทรงเด็กๆให้ไปขุดขวานขึ้นก็แกบอกว่าไม่ไหวละ มันเอาขวานทุบหัวเสียอีกด้วยสิแทนที่จะเอาขวานไปค้นต้นงิ้ว และในที่สุดพวกลูกต้องไปขุดเอาขวานขึ้น จบบันทึกของครูบุญชูไว้เพียงแค่นี้เรื่องตายแล้วฟื้นนี้มีประสบการณ์หลายราย การที่ไปพบเห็นในสภาพต่างๆคล้ายๆกันนั้น ก็เป็นไปตามอำนาจของบุญกุศลของผู้นั้นหรือแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาจะอนุญาตให้พบเห็นได้ แต่ก็พอเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่า คนเราตายแล้วไม่สูญ นรกสวรรค์มีจริง ทำกรรมดีได้ดีทำกรรมชั่วได้ชั่วอย่างแน่นอน